คือ ถ้าแกจะไม่บอกฉันตรงๆอ่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่ฉันอยากให้แกรู้ไว้ ว่า ถึงฉันจะพูดจาไม่ค่อยดีกับพี่ตะวันเท่าไหร่อ่ะ แต่เขาก็เป็นพี่ชายฉัน เป็นญาติไม่กี่คนที่ฉันเหลืออยู่ และฉันก็คงจะรับไม่ได้อ่ะ ถ้าเขาเป็นอะไรไป ถ้า ฉันจะขออะไรแกสักอย่าง ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง ที่รัก แล้วก็หวังดีกับแกมาตลอด ฉันขออะไรแกสักอย่างได้ไหม ฉันขอให้แก ทำยังไงก็ได้อะให้พี่ตะวันเลิกยุ่งกับแกได้ไหม